สวัสดีครับ ผมนายยุรนันท์สุธรรม อดีตประธานนักเรียนโรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมโรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์ครับ
ม่วงแดงโบกพริ้วริ้วงามสดใส
ครับและที่นี่ก็เป็นอาคารปลาตองกายหรือ
สีแห่งธงชัยปลิวไปในลา
อาคารหนึ่งของโรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์นะครับ อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารที่
ประกาศเกียรติก้อง เกริกไกรกระจายทั่วทั้งธารา
สอนเกี่ยวกับสังคมศึกษาและก็จะเป็นห้องท่านผู้ในการโรงเรียนด้วยครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมด้านในกันครับ
ม่วงแดงเบิกฟ้า ธานี ด้วยการศึกษาคือความเจริญ งอกงามแต่งเสริมเพิ่มพูนศักดิ์ศรี ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนมาดหมายท่วมท้นความสามัคค
สวัสดีครับ ผมผู้อำนวยีการสรสิทธิ์พนมวงศ์
คุณงามความด
ผู้อำนวยการโรงเรียนสหีราชต่อไป
ล้วนมีมานาน
ก็ขอเชิญชวน ผู้ปกครองนักเรียนได้ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์เนื่องจากว่าโรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์นั้น
คุณธรรม
เป็นโรงเรียน
อยู่ประจำล้ำเลิศ
ต้นแบบหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน World Class
น้ำใจประเสริฐ
ทั้งทั่วทั้งประเทศนี้จะมีห้าร้อย
เลิศเกินกล่าวขา
โรง
น
คือโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพ
การกีฬา อีกทั้งวิชาการ
อันที่สองโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนในฝัน
ล้วนเบ่งบาน
โรงเรียนในฝันก็คือเป็นโรงเรียนที่ดี
เรื่องชื่อ ลือไกล
มีคุณภาพ อันที่สามคือเป็นโรงเรียนพระราชทาน
ม่วงแดงเบิกฟ้านภาสดส
ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดผลจาก
วย แต่งเติมเสริมด้วยสวนสวยสดใส
ครู นักเรียนและชุมชน
สห ราชรังสฤษดิ์
ร่วมกันพัฒนา
สถิตใน
ดังนั้นขอเชิญชวนผู้ปกครอง
ห่วงหัวใจ
นำบุตรหลานของท่านมาเรียนที่สหราชรังสฤษดิ์
ของเราชาวม่วง แดง
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านมาแล้วท่านจะอบอุ่นใจลูกหลานของท่านจะเก่ง ดี มีสุขสวัสดีครับ
คุณธรรม อยู่ประจำล้ำเลิศน้ำใจประเสริฐเลิศเกินกล่าวขานการกีฬา อีกทั้งวิชาการ ล้วนเบ่งบานเรื่องชื่อลือไกล
สำหรับอาคารนี้นะครับชื่อว่าอาคารปลาชโดหรืออาคารสองนะครับเป็นอาคารของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์นะครับ
ม่วงแดงเบิกฟ้านภาสดสวย แต่งเติมเสริมด้วยสวนสวยสดใส
สำหรับอาคารนี้ก็จะมีห้องวิทยาศาสตร์นะครับห้องปฏิบัติการการทดลองนะครับ
สหราชรังสฤษดิ์ สถิตใน ห่วงหัวใจ ของเราชาวม่วงแดงโรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์อุทิศได้ ทั้งกายใจพัฒนาไทยให้รุ่งเรือง สหราชรังสฤษดิ์สถิตใน ห่วงหัวใจ ของเราชาวม่วงแดงโรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์อุทิศได้ ทั้งกายใจพัฒนาไทย
ในห้องสมุดโรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์ของพวกเรา เป็นห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ มีคอมพิวเตอร์เพื่อบริการสืบค้นข้อมูล และยังมีบริการ ยืมคืนหนังสือวารสารหนังสือพิมพ์ เพื่อใช้ในการศึกษาอีกด้วยครับ
ครับถัดจากอาคารปลาชโด อาคารนี้ก็มีชื่อว่าอาคารปลาตะเพียนทองนะครับ หรืออาคารสาม เป็นอาคารของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และก็ภาษาต่างประเทศนะครับ โรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์นะครับ เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ซึ่งเน้นให้นักเรียนมีความเป็นผู้นำทางด้านภาษา โดยมีการเรียนสื่อทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นสำคัญให้นักเรียนมีความเป็นผู้นำนะครับ โดยมีการเรียนภาษาต่างประเทศอย่างน้อยสองภาษา คือภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และก็ภาษาเวียดนาม
สหราชรังสฤษดิ์สิทธิชัย เรามีใจพร้อมเพรียงสามัคคี ร่วมรักกันสัมพันธไมตร
โรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์ ได้จัดการเรียนการสอีนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ร่วมชีวิตทำงานสร้างชาติไทย
ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตและสื่ออื่น ๆ
เกียรติศัก
เพื่อนำไปสู่การคิดเป็น
ดิ์รักจริงยิ่งกายใจ
ทำเป็น แก้ไขปัญหาได้
ทำสิ่งใด ทำจริงทุกสิ่งอัน จงทำดีไม้ดีเป็นสำคัญ ชื่อเรานั้นเถิดไว้ให้ยืนนาน เกียรติศักดิ์รักยิ่งยิ่งกายใจ ทำสิ่งใดทำจริงทุกสิ่งอัน จงทำดีไม้ดีเป็นสำคัญ
สหราษฎร์รังสฤษดิ์แห่งนี้ พร้อมที่จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับคุณได้
ชื่อเรานั้นเทิดไว้ให้ยืนนา
สร้างอนาคตที่สดใส
น
ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง